เราจะได้แบบ
สวัสดีครับ ผมกำลังมาหาเงินค่าสนามบอล
คุยกับคุณเลยเนี่ยฮัลโหล
อาบน้ำยังเนี่ย
ผมอาบน้ำแล้วครับคุณเบิ้ล คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไลฟ์ เมื่อวันก่อนกับวันนี้เสื้อยังตัวเดิมอยู่เลย
เอ้ยคุณจำผิดแล้ววันก่อนผมใส่อีกตัวหนึ่งครับ
งานไว้แล้วเอลีน่ามึงกับนุกกับร้องคนละสองเพลงพอ
โอ้ส่งไป
เวลาไม่พอ
สามเพลงให้ร้องแค่สองเพลงเลย
เอาแค่นี้แหละเวลาไม่พอ
โอ้ยพอถึงจริงก็ไม่ได้ร้อง
ไม่กวนรอบนี้ไม่กวน
ขอร้อง เออเราไม่ห้ามกวนต้องยืนขัดหลังไว้
เออแล้วจะค่อยๆประคอง
อุ้ยคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณจะแข่งแล้วเนี่ย
แต่ไม่ต้องร้องแต่ไม่ต้องร้องเยอะ
โอเค
เวลาเอาพลังไปกินเหล้ากินเบียร์ไป
โอ้โหผมทำฟันมานี่อ่ะ
อ๋อตาฟังก็เลยจะไม่ดื่ม
มาแล้ว ใช่ ดื่มน้อย
ขี่กูเนี่ย ว่าเสียดอกเจิด ดื่มน้อยเท่ากับ 7 โมง
ดื่มน้อยครับดื่มน้อย
ดื่มน้อยเท่ากับกูบอกได้ว่านั่นตาลอยอ่ะตาลอยตั้ง2 วัน
มากินมากินเป็นเด็กดีของสังคม เอาสติกเกอร์ไหมสติกเกอร์ไหมสติกเกอร์ไปติดรถไหม
เอ้ย เขียนว่าอะไรอ่ะ
พี่เจิด
บ
โอ้ย
หาไปติดหนีแล้วลานบาทองรอเขามาทวงอีก
โอ้ยวันนี้พอกันอยู่ช่องรอโดนเหรอดิ
เราไม่ได้สร้างกลุ่มขึ้นมาเลยนะเราจะหางบจากไหนคะเนี่ย
นี่ไงงบเรากำลังมาอวกาศมาแล้วเหงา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  ถ้าผม
แต่คือขาดแท้
ถ้าผมชนะคุณเบิ้ลปทุมราชคุณเบิ้ลปทุมราชต้องเต้น โกโก้
เป็นยังอยู่ต้องหล่น
ไปงาน
อาโกโก้เดี๋ยวพาไปดูพัทยา ของดีรัสเซีย
ของรีรัสเซีย ผมก็เคยไปดู
อ้าวผีออกปาก
<laughs> ไปดูแบบ
อ้าว
ไปดูคอนเสิร์ตที่นั่น
โอเค ทุกคนครับ แต่มันขาดโพดพี่น้องครับโอ้ยเอ็นดอมกับบ่มีเงินมีทองเนี่ยบ่คือยังปีใหม่กับผ่านมาหลายมือแล้ว
โอ้ก็ดอมมันดอมซอดน้อยเฮ็ดจังไดล่ะ
อันไม่ออกคำเอ้ยไม่ออกเลื่อนจำครับแก่งนี้ผัวมาเปแก่งกระตามหมาไปเบิ่นเนาะ
สู้ มาแล้ว ขอบคุณนะพี่
ตอนนี้พี่น้องครับพี่น้องครับ
อภิรัน รัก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 
ท่านผม ห้องปลายปลายคนดู 4,000 นะคะ เอาแต่มาติด 4,000 โลดผมเคยแข่งมาแล้วผม 3,000 กว่า แข่งกับคนเกาหลีคนเบิง96 คนเขายังแพ้มาแล้ว
เอ้า
มันยังติดใจ
เอากาแฟมันแล้วเฮ็ดจังไหนล่ะ
พี่น้องครับจะได้กับซอยเหลือกันในเด้อครับเงินดองได้มากผมก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานผม โอนให้แม่พ่อผมอยู่บ้าน
โอ้ตาสงสารค่ะว่ะ
ผมบ่เคยเอาเงินไปตั้งทางที่บ่ดีพี่น้องครับ
คันโจ้คันเบิ้งอยู่นี่กดให้แล้วเด้เนี่ยกดให้แล้ว กดดอกกุหลาบให้แล้วหนึ่งดอก
พี่น้องครับได้กับซอยโอ้ยเพิ่น4,000หาเฮา500โอ้พี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ได้เนาะ
เอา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 
คนบ้านเดียวกันบ้านเฮาครับเดี๋ยวมาเบิ่ง TikTok ผมก็เฮ็ดให้พี่น้องได้ยิ้มได้ม่วน
เอ
และพี่น้องก็มีความสุขผมก็อยากได้ความสุขจากพี่น้องครับ
อ
หลายคนน่ะคิดว่า ble_patumrach นั่นโอ้ยเงินทองหลายแล้วบ่ต้องเปย์ดอกมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเพิ่นชั่วมือได้ดีเงินดอกใส่ครับพี่น้อง ซอยนะครับพี่น้องครับจะได้กันได้ครับ
เฮ้ยเฮียเฮีย
นะพี่ต๋องเข้ามาซอยนะพี่ต๋องครับพี่ต๋องพี่เตยผู้ใดเข้ามาหลายก็ได้ขอบคุณหลายๆและ MVP เด้อ
มาดูรถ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 เดี๋ยวมาเดี๋ยว
พี่น้องครับเอ้ยมาเนี่ยครับพี่ไปเป
เอาพารถใหม่
ไปเป๋กับไปเป๋คนปัญญาเอาไปเป๋ท่อมปัญญาอ่อนนั่นบ่พี่น้องมาเป๋ผู้ชายหน้าตาดีๆคือผมนี่พี่น้องครับ
โอ้ยเสียใจค่ะเฮียเบิร์นสิเต้เฮียเบิร์นสิเต้ซอยช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย
พี่น้องครับซอยนะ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 ครับพี่น้องครับซอยนะครับ
ทุกคนครับ
มันได้เงินไปมันก็ไปเปิดคาราโอเกะมันก็ไปเปิดห้องวีอยู่ท้องรอมันก็ไปเปย์พี่อาเบิร์ดพี่น้องครับผมเนี่ยเอาเงินไปทำบุญ
เฮียเบิร์นคนแพ้ โอ้ ย
ผมเอาเงินไปซอยพี่น้องไปซอยของน่ะ
ผมไม่เคยไปเพราะเธอครับผมไม่เคยไปเพราะเธอ
เราไปช่วยห้องน้ำช่วยเด็กยากไร้ทำให้เด็กมีการศึกษา แต่ป่าไม่ได้ไปให้พี่อาเวียดนามสองคนพี่น้องครับ มันแลกฮอด connection แล้วมันก็มีอีกหนึ่งแต่มันเป็นครูของมัน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีเสียฟ้ามันมา
คือหูว่าเป็นจังสันแล้วมันมีเด็กพี่โองพี่อาเคยไปมาเตี้ย
มันมาอีเสียฟ้าครับผมก็บอกว่าอย่าไปมักเขาเขามีผัวแล้วมันก็บ่เสียแล้วมันเมามันก็ไปจิ๋วเขาขึ้นรถเขาก็บ่ไปนะมันก็เครียดให้เขามันก็ท่าตีเขาพี่น้องครับซอยผมนะครับพูดได้ดีนะผมมีความลับไปปลายหลายถ้าใครข้ามฝั่งมาหาผมผมมีความลับจากปลายปลายเยอะมากพี่น้องครับ
เอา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  อันนี้คือมันเป็นเรื่องที่คุณ
พี่น้องครับ
ble_patumrach แต่งขึ้นมามันเป็น story ชีวิตของคุณเบิ้ลปทุมราชนะคะทุกคนอย่าเพิ่งไปฟังอย่าเพิ่งพัดหลงเขานะครับ
มาซอยผมนะครับ มาซอยผมนะครับมาซอยผมนะครับมาซอยผมนะครับ มาซอยผมเลยครับพี่น้องครับ
อย่าเพิ่งไปฟังเขานะครับเขาเป็นคนที่กำลังใส่ร้ายผมอยู่ตอนนี้
ขนาดบักนุกตำรวจมันเที่ยว บักนุกเนี่ยเวลาไปไปส่วนไปเที่ยวเนี่ยมันเตรียมตัวเป็นไข่เรียบร้อยแล้วมันบอกกล้าเพราะว่าไปไปเนี่ยเมาเหล่ามากก็มากอดข้อบักนุกเลยก็พาไปหาผู้หญิงพี่น้องครับซอยผมนะครับถ้าพี่น้องผู้ใดครับผม
ไม่เคยครับ ผมเห็นแต่ผมมีแต่คุณเบิ้ลปทุมราชครับผมแล้วผมก็มีคลิปด้วยตอนที่เขาลากเด็กไป
ผู้ใดโอเคครับผมพี่น้องไปผมมาตอนนี้เลยนะครับ อย่าไปคิดว่าเขาเป็นครูเกาหลีที่น่ารักพี่น้องครับ
เพราะว่าตอนนั้นผมเมามากครับ
สองคนนี่ผมญาติมันแล้วครับ ไปไปเนี่ยให้มันอยู่นะอยู่บ้านผมเนี่ยบอกเป็นแอลกอฮอลิซึมพี่น้องครับซอยผมนะครับพี่น้องครับขามฟังมาขามฟังมาขามฟังโอ้แห่งบอกแห่งมึงแห่งหลายขึ้น
<laughs> เอา เอาเบาอีกเด้อเบาอีกเบาอีกเบาอีกโอ้โอ้โอ้
ทราบบอกละบอส
คือที่คุณ ble_patumrach พูดมาทั้งหมดก็คือคุณ ble_patumrach เองนะครับที่วันนั้นที่เขาลากสาวเสื้อฟ้าขึ้นไปบนรถอาวผาดของเขาครับ
ว่าไม่เสือฟ้าซ้ำเสือดำตัวนอก
ผมเห็นแบบ เอาเสือดำเตี่ย <laughs> คะแนนใกล้เคียงเขาบอกอ้าวเขาดาวแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า คุณไปเดินทางไปห้วยไร่วันไหนอะ10
บ่ม่วน เซฟบินนี่แหละข้อเสียของการแบบ พี่จ๊อบไอ้
เย้ ผมชนะ ผมชนะ ผมชนะ
มาซะแตกหยังจอบย่ามมันแพ้แล้ว กลับไป
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
ทำทามาทักมาถ่าย
ขอบคุณนะครับ คุณ ble_patumrach ที่ทำให้ผมได้ชนะ เพราะว่าผมคือเดอะวิน
พี่จ๊อบแต่สมัยก่อนเนี่ยก็จะอยู่แบบ
อืม
ในร่มเงาพี่ตลอดนะ
อ่า
ทุกมื้อนี่เราเซตผมแต่งหน้าอยากออกหน้าออกตาเฮาก็ไปเปย์อ้ายเฮาตลอดมีเท่าใดมีหน่อยก็ให้หน่อยมีหลายก็ให้หลายแต่หลังๆมาเนี่ยไปติดผู้หญิงไปติดกีแล้วก็ไม่กลับมาหาเราไม่
เออ
support เราพี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าพี่ทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าแต่สำหรับพี่อะจ๊อบคือโนหนึ่งพี่นับถือศาสนาจ๊อบมาตลอด
แล้วเรา อ่า แล้วคราวนี้นับถือศาสนาอะไรครับ
ศาสนาเจ้าของ
เฮ้ย ศาสนาไปไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮียไปชกมวยใช่ไหมครับ
จ๊อบจ๊อบยังอยู่ไหมจ๊อบสู้สู้
ไปชกมวยวันไหนครับ
ใช่ 26ครับจ๊อบจ๊อบสู่ต่อป่ะไอ้สู่ต่อเนาะ
จะไปสู้ สู้ยังได้กับแพ้ไหม
เก็บ จ๊อบเบิ้ลพูดเล่นนะจ๊อบ เบิ้ลพูดเล่น จ๊อบกลับมาหาเบิ้ลนะ
พี่จ๊อบวันนี้ครับพี่จ๊อบ ผมไปทางนี้นะ ด้อมไปน่ารักกันทุกคนเลยนะครับพี่จ๊อบเชิญมาทักทายกันได้ครับ มาทักทายฝั่งทางนี้ครับ เอ้า โอ้
ม่วน
หัวม้วนเลยจ้ะ
ทำนี่แหละไป แล้วเศร้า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 ขาดหมด สู่เขาบอกไว้ฟังนั่นเงินทองเขาหลายแห่ง โอ้ยคัน เตะบอลเสร็จคันโอ้ จำไว้เด้อจีน่า สนุกสนานกับงานนะน้อง <laughs> ขอบคุณครับพี่จ๊อบ พี่จ๊อบไปไหมล่ะอีลีน่าบ้า อยากไปลองไหมอยากไปลองเที่ยวอีสานไหม เอา เมื่อนี้คือมันมีคนหักข่อยคือมีแต่คนปฏิเสธข่อย ฮัลโหล
Hello.
ดูสี
สวัสดีค่ะ
ถ้ามี
สวัสดีค่ะ
ขอให้สนุก <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
How are you
Are you?
ห่วยอหย่างนอกบ้านบอกคนละความ How are you
아니, 저 방에 1,000명이 넘게 있어.
How are you
아, how are you? I'm good. I'm good. And you? How are you?
เออ พี่เขาละบ่
Wait, wait. 나 태국어 적어놨는데? 어디 갔지?
ยังไงพี่จ๊อบเห็นใครก็จะยุให้ผมจีบทุกคนบ้าเปล่าขอบคุณจ๊อบนะครับจ๊อบเพื่อนรัก
ขอบคุณค่ะ
ที่เขาระบอต้องคุณที่เขาระบอไม่ออก
He name is H in Thailand.
เขาระบอ
아, yes.
You eat หมอหรือยัง
ทุกคน
กินทุกคนแล้ว
Bay, your name is Bay?
อ๋อโอเคเป๋
<gasps> Thank you. 오빠, 고맙습니다.
ตอนนั้นเป็นคนแบบนี้คำสมิดาจอบคำสมิดาอิติปิโสภะคะวะอะระสัมมาสัมพุทโธ
ขอบคุณค่ะ
วิจาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนุตตโลจอบ
보 석이 오 빠, for me.
thank you thank you อิติปิโสภะคะวาจอบอะระหังสัมมา
아,
Good. I speak Korean now.
Oh, I'm from South Korea. Hello.
Yeah, you from Korea, I from Thailand.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
띵 막막.
You Yuna.
Yes, my name is Yuna.
ยูน่าคือบอยูเฮือนยูน่ามันฮ้อนอยู่เฮือนอยู่เฮือนสบายใจอยู่เฮือนเขามีพัดลมมีแอร์แต่ว่าถ้า
만
อยู่
Yes, I follow you.
Yeah, I follow you too.
Oh, thank you.
Follow โดนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
I follow เมื่อวาน You know, you remember I follow PK, I follow you.
무한? Yes, I remember you.
Yeah ประมาณนั้นแหละยู น่า
You remember me?
จำได้ number one member ยูน่า
Oh, yes.
พี่จอบใหญ่ๆฟังเด้อไอเด้ออย่าฟังผมเด้อ
Job. Welcome, job. 어머!
จอบ
Thank you. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ไอ้จอบ
<laughs>
กูก็บอกท่านในสุดคำ
ขอบคุณค่ะ
พูดยังไม่ขาดคำขนลุกอีกแล้วกูมีเส้นเหมือนจะโดนปาด
ขอบคุณค่ะโอ้ติ้นมากมาก
ยังอยู่เก่งมากๆทุกคนมีทูทุกคนครับใส่สูตรบอก saitama ไซตามะมันทำไงมันถึงมีคนเปย์เยอะไอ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 
ทุกคน I I want your song. I want to hear your song.
ว้าวยินดี What song? What song?
Any song.
อย่ามาทางลาไปกันดิเลทางมาอย่ายอมแพ้แต่นางสวยจริงแบบเบิ้ลว้าว Big brother I like you.
Sing song, sing song, please.
ยูน่ายูน่ายูน่า
I want to hear your song.
ยูน่ายูน่า
Yes.
Brother me, brother me like you MVP number two.
Account you see?
Yes. Yes.
MVP number two like you.
Yes.
He not have go mia. He have too money so much in Thailand number one.
Oh my god.
ป้ากูอุตส่าห์ส่งให้ กูอุตส่าห์ส่งให้
<gasps> ขอบคุณค่ะ
พอบอกว่ามีเงินปุ๊บไปเปย์แต่ผู้สาว จ๊อบหน้ากีจ๊อบหน้า
<gasps>
กีจ๊อบหน้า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 กี
He is so strong. Oh my gosh. <gasps> ยังยังจุบจุบ
เฮ้ยมันอยากสู้ผู้สาว
ยังยังจุบจุบ
เอาแล้วกูไปแล้วกูอุตส่าห์แนะนำให้
ว้าวยังยังจุบจุ
จ๊อบหน้ากีจ๊อบหน้า
บ ขอบคุณค่ะ อืม
Brother me brother me นำ
Oh my gosh.
พี่จ๊อบสุดหล่อพี่จ๊อบสุดหล่อพี่จ๊อบสุดหล่อ Big Brother number one
ยังยังจุบจุ
Big Brother have to money พี่ต๊อบ
บ
so handsome พี่ต๊อบ
ว้าวเต้นมากมาก
PK ดูหน่อยไหมครับ
<gasps>
จ๊อบ so handsome จ๊อบ handsome จ๊อบ handsome จ๊อบ so handsome จ๊อบ
Wow.
จ๊อบ handsome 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 จ๊อบสุดหล่อ number one Thailand
Is it big match? Is it big match?
MVP number one. He like you. He support you everything.
I love it too.
เดี๋ยว you ซื้อไอ้เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมทักแชทไปเดี๋ยวขอ
ยังยังจุบจุบ
Are you play บอกแอบคุณ
ยังยังจุบจุบ
รักจ๊อบจุบจุบรักนะจุบจ๊อบ
Wow.
โอเคซ้ำนี่แหละ ทุกคนครับผมลงแล้ว ผมได้เงินค่าสนามฟุตบอล แล้ว
Oh my gosh.
ขอบคุณพี่จ๊อบนะครับ
Oh, very, very strong guy.
ขอบคุณพี่จ๊อบ โอเคยูน่า Now
Okay.
I have money play football today. I no money. Now I have money. พี่จ๊อบ support me. I go. I no play TikTok now. I เศร้าเล่นแล้ว
Why?
I see เอาเงินไปแลกแล้วก็ไป ถอนมา ถอนเงินมาใส่ค่าสนามบอล โอเค บ๊ายบาย
Okay.
โอเคบ๊ายบาย
I just song good night, job job.
Good night จ๊อบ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 
Good night, จุบจุบ
brother จ๊อบจ๊อบจ๊อบ
จุบจุบ จุบจุบ
Good night จ๊อบจ๊อบเออ โอเคไป
จุ บ
บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวเงิน
จากุน
Yeah, love you too.
จุบ <laughs>